สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเมื่อเช้านี้เองนะครับทางสื่อเวียดนามนะครับได้ตีข่าวว่าเมสซี่ไทยนะครับได้ระบุว่านะครับการไปเวียดนามเป็นโอกาสที่ดีของทางโค้ชเกียรติศักดิ์กองกลางทีมชาติไทยนะครับชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับให้กำลังใจเกียรติศักดิ์ก่อนเดินทางไปเวียดนามเพื่อรับงานที่ฮองอันยาลายนะครับเมื่อเร็วๆนี้บนเพจส่วนตัวของชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางชาวไทยนะครับได้โพสต์รูปถ่ายร่วมกับโค้ชเกียรติศักดิ์ที่บ้านของเขาพร้อมให้กำลังใจก่อนวันที่นักยุทธศาสตร์คนนี้นะครับจะเดินทางไปเวียดนามเพื่อเป็นผู้นำของฮองอันยาลาย โดยเฉพาะนะครับเมสซี่ไทยนะครับเล่าว่าฉันขอให้คุณเดินทางเพื่อธุรกิจที่ดีในเวียดนามนี่จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณ ตามที่ชนาธิปกล่าวไว้นี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่เกียรติศักดิ์จะกลับไปฝึกซ้อมชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับเรียกได้ว่าเป็นพรสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุดของฟุตบอลไทยในปัจจุบันนะครับเมสซี่ประเทศไทยเป็นชื่อที่เกียรติศักดิ์ไว้วางใจเป็นพิเศษโดยได้รับโอกาสเมื่อเขานำทีม U22 และทีมประเทศไทยในช่วง 2013 ถึงปี 2017 ร่วมกับชนาธิปนะครับทีมชาติไทย U23 นะครับคว้าเหรียญทองซีเกม 2013 และเข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอลชายไทยเอเชียนะครับปี 2014 ส่วนทีมชาติไทยนะครับก็คว้าแชมป์ AFF Suzuki ครับในปี 2014 แล้วก็ปี 2016 ติดต่อกัน กล่าวได้ว่าเป็นการพัฒนาอาชีพของชนาธิปมีความหมายสำคัญของโค้ชเกียรติศักดิ์นะครับดังนั้นการที่ดาราหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยไปเยี่ยมอาจารย์เก่าของเขาก่อนที่เขาจะมาเวียดนามนั้นน่าทึ่งมากเป็นที่ทราบกันดีว่าเกียรติศักดิ์นะครับจะเดินทางไปเวียดนามในวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับเนื่องจากไม่มีเที่ยวบินตรงจากกรุงเทพเกียรติศักดิ์และบัณฑิตนะครับผู้ช่วยของเขานะครับจะเปลี่ยนเครื่องที่ฮ่องกงก่อนจะบินเข้าโฮชิมินห์ซิตี้นะครับจากนั้นนะครับพวกเขาจะถูกกักกันในเกินเคอนะครับเป็นเวลา 14 วันช่วงต้นเดือนมกราคม 2564 นะครับเกียรติศักดิ์จะเข้าร่วมกับนักเตะของสโมสรฮองอันยาลายอย่างเป็นทางการนะครับเป็นไปได้มากว่าเขาจะนำทีมเมืองภูเขาเข้าร่วมการแข่งขันเทียนลองคัพที่จัดขึ้นในบินดุงนะครับนี่คือทัวร์นาเมนต์เพื่อช่วยทีมเตรียมความพร้อมในรอบสุดท้ายก่อนเข้าสู่ลีกวีลีก 2021